ผีอะไรตัวนี้ทำมา ทำไมปิดประตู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 สวัสดีสวัสดีสวัสดีกันด้วยทุกคนวันนี้อยู่กับ
สวัสดีจ้าสวัสดี
น้องสาวใช่ไหมพวกเรา
ฮะ
ไปแล้วเข้ากันเถอะอันไหนเข้าไหน
ข้าวสุดท้าย
อันอันอันไหนอันนี้ก็ได้เข้าเข้าไปเข้าไปเข้าไปอันนี้เข้าไปเข้าไปเข้าไป
อันนั้นเขาพอ โอ้โหพอดีเลยอ่ะ
ทุกคนจะบอกว่าเห็นหุ่นคือน่ากลัวมากอย่าชนฉันอย่าบูบี้ฉัน โอ้ยทำไมตัวน้องไปยาวจังอะ
โอ้โห
ตัวน้องไปโคตรยาวเลยอะ
ดูดูตัวเองหน่อย ตัดภาพผิด
เราต้องเปิดเราเราต้องไปไหนกันเปิดไฟฉายแล้วเปิดไฟฉายด้วย
ไฟฉายก็ไม่น่าเขาช่วยเท่าไหร่นะ
ไปไหนดีอะ
ด้านนี้ก่อน
ทางไหนทางไหนทีละทางทีละทาง
คนปุกลุกเดินช้ามาก
มันแรกอะโทษได้ไหมล่ะเปิดประตูไงอะ
โอ้เหมือนแบบแบบเหมือน
โอ้ยหุ่นว้าย
เหมือนแบบ ไม่ปิดประตูละ
กล้อง จะปิดทำไมล่ะเปิดไว้สิจะได้รู้ว่าเราไปทางไหน เขาบอกว่าค้นหาบ้านแล้วก็ขโมยสามสิบดอลลาร์อะไรวะอุ้ยทำไมทำไมหุ่นมันหันอย่างนั้นน่ะ เปิดยังไงอะ
เอาได้ไหม
จะเอาไปทำไมไปไหน ไปไหน เปิดประตูได้ปะ
เก้าเนี่ย
เอาไปทำไมเอาอะไร
เนี่ยอีเพชรเนี่ย
อ๋ออ๋อเหรอมียังไงอะ
หยิบเลย
อ๋อนี่เหรอกดเหรอ เออว้าย
แต่น่ากลัวมากนะ
<laughs> ไม่ตกใจเสียงพี่เปียเสียงดังไง <laughs>
เปิดประตูไม่ได้
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ทำไมตัวฉันสั่นอ่ะ ตัวสั่นแรงมากนะโอ้ยโอ้ย
โอ้โหแหลกแหลกแหลก
แรกอะแรกแรก ประตูไหนเนี่ยเปิดประตูไหนเปิดประตูนั้นเปิดได้เหรอแป๊บนึงนะ
ทุกคนพวกลูกเดินช้ามาก
ไม่นะเปิดประตูอยู่
ประตูนี้
ว้าย นี่เหรอปิดประตูก็ได้ปะ เฮ้ยหยิบของได้หยิบของได้หยิบของได้สำรวจก่อน เราเป็นโจรเหรอเนี่ยถามจริง
เอา
อ๋อเราเป็นโจรเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นี่เราเป็นโจรเหรอ
ไม่รอเหรอ
หยิบไปแล้ว
น่ากลัวโอเค โอ้ยลูกดิปุ๊กลูกประตูติดหมดแล้ว
<laughs> ตกใจอ่ะ <laughs> อยู่ดีไฟก็กระพริบใส่ปืบวิ่งจดหมายเหรอไม่เจออะไรอ่ะ อย่าหันหลังให้พวกเขาเกย์
โอ้ยเก๋
<laughs> แล้วออกไงอ่ะ
อะ โอ้ใหญ่เกินไปแปลงร่างเธอหุ่นไม่เหลือเลย
เออ แล้วออกไงอ่ะออกด้านนี้ไงอ่ะออกแล้ว
หันหลังให้พวกเขา
เออตกใจอ่ะหุ่นเป็นเกย์
วิธีค่ะแบบ คือการแบบเจอผีเท่าไหร่
ทำไรอ่ะเก็บอะไรอ่ะ เก็บเงินเหรอ คือภารกิจเราคือต้องเก็บ เงินให้ได
เงินให้ได้สามหมื่น
้สามหมื่นเลย โอ้โห
ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยนั่นก็คือ
ใช่ไหม โอ้โหถึงหรือยังวะยังไม่ถึงเลย
ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่
อ่าสักล้านสักสามล้านได้ไหม
เออน้อยเอา
โอ้ยตกใจนะลงไป
โอ้โหเหมือนหน้าตัวเองไม่เคยตกใจ
ว้ายห้องน้ำเปิดเลยลูก
วิ
อะไรอ่ะ
ตกใจนะพี่ก้าวเมื่อกี้หน้าพี่ก้าวดำ
ในกระจกมีอะไรปะ
นี่ไง มันอยู่ข้างหลัง
<laughs> เห็นมังคุดไหมเอ้ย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 ไม่ใช่นะว้าอะไรโอ้ตกใจถูกส้วมเสียงว้ายว้ายว้ายอะไร
นี่คือน่ากลัว
อะไรอะไรอะอะไรอะว้ายกล่อง
นี่คือน่ากลัว
อะไรอะว้าวฉันหล่อจังเลยอะอะไรอะมันอยู่ข้างหลัง
อุ้ยทุกคน
แล้วอย่าหันหลัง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 
นี่คือน่ากลัว
กุญแจเหรอ
เก็บไม่ได้ด้วย
อ้าว
แล้วจะทำไหม
แต่เราแต่เราดีใจเราเจอคนหน้าตาดีอยู่ในกระจก
ทุกคนคะ
<laughs>
ตรงนี้มีชักโครกขออ้วกไว้เลยนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราต้องเปิดประตูใหมู่ปะ
ป ปูขี้
ไหนว้ายมีเสียงคนขำ <laughs> ลงไปเปิดประตูเลย
ขี้
ไหนไม่ใช่ขี้เหรอ
อะเนี่ย
โอ้โอ้โหดำดำโอเคดำดำ ต้องไปเปิดประตูเลยลูก ปัง
เปิดมาถีบนะห้ามกันจะ
<laughs>
ถีบนะ
ทำไมทำไมต้องไปดูเดินไวจังวะรอด้วยใช่ประตูเดิมเหรอทางนี้เปล่าทางนี้เปล่า
ฉันฉลาดทางนี้
ใช่ว่าทางนี้ ทางนี้น้องปาทางนี้
นี่
วายหุ่น
เกอีกแล้วเกทำกับข้าว
<laughs> ในนี้มีอะไรอ่ะอุ๊ยสาหร่ายน่ากินจังเลยว้าว
สวัสดีเกน้อย
เดี๋ยวนะเกียร์บีเขาให้เขาเขาให้โฟกัสหุ่นไม่ใช่เหรอขอเป็นอาหารของคุณได้ไหม
ตอกตอกตอก
น่าสวยจังอ่ะ ว้าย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 
ทุกคนมีคนอะไรก็ไม่รู้
น้องปายไม่เห็นเหรอหุ่นมันขยับอ่ะ
ก็เห็นไง
มันเหมือนจับตัวพี่เขย่าเมื่อกี้
นี่คือตกใจ
ใช่ใช่ตกใจว่าทำไมหุ่นอยู่ตรงนั้นแล้วอะไรวะ
มานี
นี่อ่ยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไปดิไปดิอันนี้มันที่เดิมไม่ใช่เหรอ
ไม่
ที่เดิม
ไม่ชู
อ้าว
นี่ไง
ที่เดิม
เนี่ยที่เดิมอะไรมันจะมีไข่
ที่เดิม จริงอันนี้ที่เดิม
มีไข่
ใช่ที่เดิมตอนเริ่มต้นไงอุ้ยอะไรอะไม้เบสบอลเหรอ
น่าใช่ที่เดิม
เราเริ่มเปิดตรงนี้ไงไม่อะไรนี่คืออะไรอะ กดสาย อ๋อมีจุดเทียนด้วยเหรอ
Hello my friend
จุดเทียนไหมน้องปาจุดเทียนไปไหมมันอาจจะแบบมืดๆไงอาจจะมีไฟดับเอออาจจะมีผีออกมา จุดไหมจุดไหม
วิเกน่าตอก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 
ถามจริงนะไฟฉายมาช่วยจริงไหมเนี่ย
ไฟฉายมันแบบ มันโคตรกลมกลืนเลย
จริง
อุ้ยมันเปิดประตูออกไปได้
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
โอ้เอ้ย
ว้าว
อุ้ย
ว้า
อุ้ยอ้วน
ตกใจอุ้ยตกใจ <laughs> โอ๊ยแล้วใครใครเปิดปิดไฟอ่ะ
ถามฉันไปถามหุ่นไหม
ใครใครเปิดปิดไฟอ่ะอ๋อหุ่นหายไปแล้วหุ่นหายน้องปาเห็นป่ะหุ่นตรงนี้มันยัง
เนี่ย
โว้ยไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาตอกตอก
ไม่ใช่ไม่คือเมื่อกี้น้องก็เห็นว่ามันมันมันหันอย่างนี้อยู่เว้ยแล้วอยู่มันก็ขยับลองเปิดปิดไฟไหมเอาใหม่อีกรอบหนึ่งดูนะดูนะเปิดปิดเปิดปิดไฟใหม่ไม่ได้
เราอยากตอบมาก
ไม่ได้อ่ะ
เขาทำไฟไว้เพื่อ
มันขยับหมดเลยน้องปาตรงนั้นก็ขยับ
จะต่อกัน
หุ่นนี้ก็ขยับ
วันนี้นอกจากที่เห็นหุ่นแล้วอยากตอบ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 
ใจเย็นใจเย็นนะเดี๋ยวตีสิบแปดบวกแล้วใจเย็นนะน้องไปนะ
ไม่ได้ติดแค่ตอบ
ห้องน้ำปลอดภัยปะ
ไม่น่าปลอดภัย
โอ้ยหุ่นมาไงอ่ะ หุ่นมาไง
ตอบกันไหมจ๊ะ
หุ่นมาไงอ่ะ
ถามฉัน
น้องไปอย่าหันหลังอย่าหันหลังให้หุ่นดิเดี๋ยวมันจะขยับเปล่า
เฮ้ยก้าวบันไดปีนไม่ได้
ว้าย
ก้าวดูนะบันไดปีนไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ
ปีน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 ไม่ได้แต่ทำไมมันมีหุ่นอยู่ในในอ่างอาบน้ำอ่ะ
แหม
ตอนแรกมันไม่มีเลยนะ
แค่อ่านกรุณีรอด
ตอนตอนแรกก็ยังแบบเอ๊ะคงไม่มีอะไรหรอกมาในห้องน้ำแต่พอสักพักโอ้ my god
ตู้ตูนตูน
มันทำอะไรได้อ่ะ มันอยู่โอ้ยกดได้นี่ คลิกคลิกคลิกนี่แล้วได้กุญแจแล้วนี่ไง
เออโคตรโง่เลยเรา ทำไมเราไม่หนูไม่ได้รอด้วย
<laughs> กุญแจทางเดินเขาบอกโอ๊ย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 ขยับอีกเหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรอะไร
คุณ
อะไร
ปิดไฟทำไมอยู่ตบเลย
ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ปิดใครใครปิด
บุษบา โอ้
หุยหุย
ตบไหมตบกันไหมตบไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันหนึ่งอันหนึ่งนะฉากเหมือนมงคลเปิดประตูให้ปีกหน่อยมงคล ไม่เราไม่เปิดอ่ะเอาเธอไปนะอ่ะปิดฮะอ่ะปิดแล้วนะไปนู่น
ตบกันเนี่ยโหหน้า
ปิดแล้ว
ตบนะ
ต้องไขประตูไหนอ่ะ
อย่านะ
ประตูใหญ่ปะ ประตูใหญ่ปะลองดูแป๊บนึง ประตูใหญ่ปะ
ไม่เราไม่รู้เรื่องไม่ได้
ประตูใหญ่ปะ เฮ้ย
ไม่หนุกหน่อย
เปิดไม่ได้ เราต้องไขประตูไหนอ่ะ
ติดอยู่เราต้องใส่
ลองไขดูไหม
อืม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
อย่า
อะไรอะไรว้ายอะไร มาไงเนี่ยมาไงเนี่ย
ตบกันไหมจ๊ะตบกันไหมน่ารักมาตลอดเลย
มายังไงเนี่ย มายังไงเนี่ย
เดี๋ยวจับเข้าคุกนะเป็นตำรวจตบว
โอ้ยตัวผู้หญิงหายไปแล้วตัวผู้หญิงหายไปแล้ว ผู้หญิงหายไป
รู้ไหมว่าเป็นตำรวจ
ประตูไหนต้องหายประตูไหนเนี่ย
รู้ไหมว่าเป็นตำรวจพูด
ไม่รู้อ่ะ
ปากนี้ตั้งมา
ไขไม่ได้ประตูนี้ไขไม่ได้ประตูไหนวะ
กุญแจมีไว้เพื่อทำอะไรคะ
อ๋อไขปริศนาไงเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยไขแล้วไขแล้วไขแล้ว
เออเปิด
อะไรอ่ะ โอ้ย
อะ
ฉันว่าไม่ใช่แล้วมันทางเยอะกว่าเดิมอีกลงไปเออเฮ้ย ฉันว่าไม่ใช่แล้วปิ๊บปี้คุงฉันว่าไม่ใช่เฮ้ยกล้องหมุน
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะผ้ามานปะผ้ามานต้องไปฝั่งนู้นต้องไปฝั่งนู้นปะนี่ประตูอะไรอ่ะ นี่ประตูนี้เอ้ยเปิดได้
โอ้ ยพี่ก้าวพี่ก้าว
อ๋อทางเชื่อมว่า
นี่นี่
ไหนไหนไปไหนอ่ะว้ายว้าย หุ่นล่วงหุ่นล่วง
ฟ้าตก
ไม่ใช่ฟ้าลงไปไม่เห็นแล้วหุ่นล่วงเมื่อกี้พี่เห็นเต็มเต็มตา
แอบดูทำไม
เปิดประตูได้อีกว่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
หุ่นไม่แข็งแรงนะแค่สะกิดนิดเดียวเอง
<laughs> บ่นทำไมวะ อันนี้มันเดินแล้วมันหักคออ่ะว้าย ผีมา เห็นปะ
นางรำนิโก้เลยมั้งอ่ะ
ทำไมต้องตามพี่คนเดียวไม่เข้าใจอย่าตามฉันนะ
อุ้ย
อะไร
อ้วนหลบดิ
อะไรฉันไม่ได้อ้วนฉันแค่ปกลุกไขประตูเปิดแล้วไขแล้ว
อ๋อ ศีรษะดับเบิลดับเบิล
อ๋อห้องนี้ห้องกลับมาห้องเดิมนี่น้องไปดูห้องตรงนู้นก่อน
โยโยกะลังยางโยงยางยางกะเลียง
น้องไปกลับมาห้องนี้ก่อน กลับมาห้องนี้ก่อนอาจจะมีของก็ได้
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไงห้องเนี้ย
ห้องไหน
เสียงอีกแล้ว
ห้องไหน
ห้องในที่มันห้องเดิมไงเดินกลับมาดิห้องที่มันเป็นห้องไม้อ่ะ
ห้อง ก็
เฮ้ย เฮ้ยฉันเจอแม่สาวสวยคนเดิม
คุณพี่คะ
น้องป้าหยิบกุญแจตรงนั้นเลยลูกหยิบเลยตรงนั้นแหละว้าย
ไหน
ว้าย
ไหน
ไม่น่าหายอ่ะฉันว่ามันขยับตรงนั้น โอ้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 
พูดทับทำไมเนี่ยเงินหยิบไม่ได้หมดแล้ว โอ้ย
ไขไม่ได้อ่ะต้องไขตรงนั้นปะ
เนื่องจากเราเป็นคนที่ไม่กลัวผีนะ
อ๋อ <laughs> ไหนบอกไม่กลัวผีไง
ถังขยะตก
<laughs> ว้าย
อะไรวะ
<laughs>
อ๋อแสดงว่าเจออีหุ่นนั่นอีกแล้ว
น้องปาจะเห็นผู้หญิงมันยืนอยู่ตรงเนี้ย ตอนที่พี่อยู่อะ เฮ้ยอะไรอะไรขาวๆอะไรอ่ะ
ที่หวีขนแมว
เฮ้ยอ๋ออ๋อฉันไม่ต้องการมันตอนนี้เอ้ายังไม่ถึงตัว
โหแล้วก็จะบอกอีกโอ้โห ทุกคนคะเกมนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ไขประตูไงอะไขไม่ได้หรอไขไม่ได้ต้องไปไขไหนอะกลับที่เดิมปะ
อุ้ยมีกุญแจ
ไหนอ๋ออ๋อมันเพิ่งเห็นเหรอลูกอ๋อมันมันไม่มันไม่แชร์ของกันนี่อ๋อมันไม่แชร์ของกัน โอเคมันไม่แชร์ของ
มันหยิบไม่ได้ด้วยไม่ต้องหยิบ
ไปหยิบเถอะหยิบเลยต้องไปหยิบมือเปล่านะลูก อะไรอะสวิตช์ไฟเหรอ เฮ้ยฉันเจออะไรอะอะไรนะ
อะไรเนี่ย
ว่าฉันเปิดแล้วฉันเปิดอะไรอะอ๋อ
ตบไหม ดูดูดูมาดูไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่
เนี่ยเนี่ยดูดู
อ๋อไม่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 น้องไปรู้ไหมอะไรมันโดนพี่ดีดออกมาเว้ยดีดจากห้องเมื่อกี้เนี่ยห้องใต้ดินน้องไป
เดี๋ยวเพิ่งดีกุญแจยังไม่
นี่ไงอยู่แล้วน้องไปมาห้องใต้ดินดิ
เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
มันมืดอะ
ทุกคนตอนนี้คือแบบ
อะไรอะมืดจังอะ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน
น้องไปห้องใต้ดินมายังเปิดยังเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย ฉันไม่สนใจแล้ว
ไฟก็ไม่ติด
ไฟก็ไม่ติดสวยมากอ่ะติดละ
น้ำแดงโชค
ดีโอ้โห แล้วก็จะดันฉันทำไมเนี่ย <laughs> ดันฉันมาหาผีได้ไหมดันรัวๆแล้วประเด็นเราอะ
อืมอืมอืม เนี่ย ยกจ้องกัน
น้องปายนำไปสิน้องปายนำนำหน่อยนำหน่อยใจใจหน่อย
ฉันมั่นใจฉันไม่กลัวผีอยู่แล้ว
นำสิลูกแล้วนั้นคืออะไรอ่ะขาวๆนั่นคืออะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ รูปภาพ
อืมหยิบไม่ได้
ห้องนอนรูปภาพตรงห้องนอนทำไมอ่ะมันมีของลับเหรอ
ไอ้ก้ามันมีของนั้นเห็ดเฮ้ยเห็ดขึ้นนี้ได้ไงเนี่ย
ไหนมีเดินอยู่ไหนไหนไหน
เนี่ย เนี่ย
โอ้โห มันเก็บได้ปะลองดูดิเก็บได้ปะ ไม่ได้น้องปายเราต้องไปห้องนอนอ่ะเอออ๋อมีสวิตช์ไฟว่ะอันนี้คืออะไรเปิดได้ปะ ไม่ได้แต่ต้องไปห้องนอนน้องปายไปเอารูปภาพมา ตรงรูปภาพอะห้องนอนตรงรูปภาพมันจะมีของ
อยู่ใน
อย่า อย่า
เฮ้ย
น้องปายเราต้องไปห้องนอนนะ เพราะว่าเขาบอกว่าตรงตรงรูปภาพที่อยู่ในห้องนอนมันมีของอะ อะไรวะ อะไรอะ มันเปิดไฟได้ปะนี่ไงเปิดไฟ เปิดอะไรอะ เปิดอะไรเอาเปิดไอ้นี่เหรอ เราต้องไปห้องนอนน้องปายห้องนอนกัน ห้องนอนทางไหนวะทางนี้ปะ
อีผีตัวนั้นเต้นได้เดี๋ยวจะได้ลง
โอ้ยโอ้ยไฟดับอีกแล้วไฟดับ ไฟดับโอ้ย
อุ้ยมีไวน์ขอสักขวดเด้อ
ไฟโอ้ยฉันเจอทอง
เฮ้ยพี่ก้ามันมีไวน์มันเก็บได้เราได้เงินรัวๆเลย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บขายเก็บขายเลย เก็บเลยพวกเราพวกเราเก็บ เดี๋ยวพี่ไปเก็บ พี่เก็บเงินตรงนี้อยู่
มีเงินด้วยเหรอ
มีเก็บอยู่
มาสิมาสิไม่กลัวแล้ว
<laughs> อะไรคือไม่กลัวแต่ยังกรี๊ดกันอยู่เลยว้ายตกใจ อ๋อมีวานตรงนี้ด้วยเหรอน้องปาย
ตกใจ อืม
น้องปายเก็บไปยัง เก็บได้ไหมเนี่ย
อืม
พี่เก็บไม่ได้อะมันสูงเกินไปอะอ๋ออ๋ออ๋อฉันล่วงน้องปายเก็บให้หน่อย
ว่า เออ
เก็บให้หน่อย ถึงปะ
ไม่ถึง
เราต้องมาฝั่งนี้ปะ
รู้ไหมถ้าผีมาเราปีนตรงนี้ได้
<laughs> ปีนสู้
เอาสิ
หยิบยังไงอะหยิบไม่ถึงอะได้ไงได้แล้วตรงนี้ไง
อย่านะ มาเดี๋ยวตัวนะ
นี่ จะเก็บไงข้างล่างอะ อ๋อนี่ไง
โอ้ my god อืมอืม
หามุมแป๊บนึงหามุมก่อน หามุมแป๊บ ลงไป
โห
เยอะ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 เออโอ้ยมันเก็บไม่ได้เออ มันหามุมไม่ได้อะอันเดียวเนี่ยอันนั้นแหละ
ทุกคนเราสู้เราแบบสงสารพี่ก้ามาก
ได้แล้วนี่ได้มุมแล้ว ไปเราไปห้องนอนกันต่อออกไงอะออกได้แล้วไปห้องนอนกันต่อลงไปเราไปห้องนอนต่อ
แล้วก็ไม่รอ
มีปะห้องตรงนี้ปะ นี่ไงฉลาด เออเข้าไปห้องนอนเขาบอกโอ้ยเจมา
อุ้ยอีเจหญิง
รูปภาพปะรูปภาพตรงนี้ปะนี่
ตกใจ ตกใจ
กำลังหยิบรูปภาพไง
นี่หรือเปล่า
อะไรอ่ะรูปภาพมีอะไรอ่ะ
จะมาแล้ว
ตู้เซฟ เปิดเหรอ
และตอนนี้ลูกเกย์เราลูกไม่ใช่ลูกเกย์
เปิดไม่ได้ น้องปาย
ขอถ่ายออกนี้มันไม่ออกไป
น้องปายอะไรแล้วตอนนี้ลูกเกดเราเหล่านี้ออกไล่ฉันไปโปรดระวังตุ๊กตาเหล่านี้เขาบอกว่าระวังลูกตาด้วยลูกตามันจะไล่
ฉันเอง เฮ้ย บ้านนี้ก็แปลกนะ
น้องปายหาของเพิ่มเนี่ยฉันเปิดตู้เซฟไม่ได้ ต้องหาคีย์การ์ดปะ
ไปแล้วค่ะ
หาอันลิ้นชักเห็นลงไปนี่ไงได้เงินเอาเงินเอาเงินมาแล้วพวกเราเก็บ
แล้ว เก็บดีเก็บ
เก็บอยู่ น้องปายหลบเร็ว โอ้โหน้องปายปีน
โอ้ โห
น้องปายเก็บไปนะน้องปายเก็บไปก่อนนะนี่เปิดประตู
ไม่แก ฉันตกใจ
ใครอ่ะใครโดนอ่ะฉันยังงงอยู่เลยอะไรวะโดนเหรอโดนเหรอไม่ดีใครอ่ะใครโดนใครอ่ะ
แมงมุมไต่สกิดไหมเอาไหมโหรู้จักเขาไหมรู้จักเขาไหมที่ไปหลอกกันรู้จักไหม
อะไรอ่ะ
ไม่รู้จักอย่าหาหรอก
คือคือมีคำถามนะอะไรอ่ะฉันยังไม่เห็นเลย
อย่าถือยากไป
มีมีแต่เสียงอ่ะไม่มีอะไรเลยมันมืดจังอ่ะ
เหตุผลไฟสว่างมันก็ไม่ดีนะ
ใช่อยากอยากอยากเห็นไฟสว่างอะไร
เขาเย็บตุ๊กตา
อะไรอ่ะไปหยิบตุ๊กตา
เย็บตุ๊กตาไว้ทำให้
ทางไหนอ่ะงง jump scare เยอะนะเราอ่ะกดแผงไฟลงไปกดเร็วกดหน่อยฉันดูให้
กดกดยังไง
เช็คแผงไฟสิลูกนี่เปิดเปิดเร็วเปิดเปิดมีอะไร
อ๋อเปิดเปิดแล้ว ตูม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 
มีอะไรมันมันต้องการอะไรอะไรอ่ะ
อย่าเปิดเล่นดิ
ฉันไม่ได้กดเองกดไม่ใช่ฉันเรียกว่ากดครั้งเดียวสิมันจะเปิดไหมล่ะ
อ้าว
ตอนแรกมันสับเป็นอะไร
ถูกผีผีแล้วโดน
อ๋อไฟมันไม่ติดมันต้องมีอะไรหรือเปล่าอ๋อค้นหาฟิวส์เราต้องไม่หาฟิวส์จำนกมาจำฟิวส์บนบนไม้ปะสีขาวๆที่เราบอกว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้อันนั้นแหละ
อ๋อ
อันนั้นแหละเราต้องหานะเฮ้ยมันลงมาแล้วเหรอเจ๊มันลงมาแล้ว
รู้ไหมว่าถ้าเป็นผีแล้วไม่รู้จักกันอย่าหลอก
มันหายไปแล้วอะตุ๊กตาหายไปแล้วไหนวะมองไม่เห็นเลยอะสติพี่จะหมดปะเนี่ยมองไม่เห็นเลย
Hi Frog
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงไปตุ๊กตามันลอยได้มันอยู่ข้างหน้าลงไปลงไปไม่เห็นเหรอ
เห็น
โอ้ยมันมันลอยได้ไงอะ
ถ้าถ้าหลอกถ้าหลอกถ้าจะไม่ให้หนูตกใจจะแรปด่าเลย
ฉันจำไม่ได้ว่ามันอยู่มุมไหนแต่มันอยู่ริมริมขวานี่แหละมันอยู่ตรงชั้นอะ
ช่วยช่วยคนช่วยแชร์คนมาดูด้วยค่ะ
ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพี่น้องสองคนด้วยพี่น้องสองคนนี้ไม่ไหวแล้ว
เราอยากจะบอกว่าถ้าหัวใจมันครบหนึ่งพัน
อ๋อเจอแล้วนี่ไง ไม่กดไลค์ดิ
เอ้ยกดไลค์ถึงหนึ่งพัน
ได้ปะ กดได้ยังเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาฟิวหายฟิวฟิวหายโอ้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 ได้ฟิวแล้วลงไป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 
ถ้ากดไลค์ถึงหนึ่งพัน
ไปไปไปใต้ดินไปใต้ดิน
เดี๋ยวเราจะแรปด่าผีนะคะ
ลงไปมาใต้ดินแล้ว Let's go เราได้ฟิวแล้วไปพวกเรามังคุด
วิมนีเต
มันวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ
โอเลตวิตา
วิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้เห รอ
In the way for had a whisper ฉันอยู่ตรงนี้
เอ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะมืดอ่ะ
ตาลองขอวิส
ไปเปลี่ยนฟิวเปลี่ยนฟิวมาเดี๋ยวพี่เปิดให้ยังไงอ่ะนี่เหรอเปลี่ยนฟิวตรงไหน
โอ้ไม่ลืมตาเสียเวลาก็คงไม่บ่อย
เปลี่ยนฟิวตรงไหนอ่ะ ตรงไหนเปลี่ยนฟิวตรงไหนนี่เหรอเขาเปิดโอ้โอ้อะไรเอาแล้วเปลี่ยนฟิวไงอ่ะ
พี่ก็ขอออกโทรหาน้ำมันก่อน
ไม่ได้มันหายไปเลยนะแป๊บนึงเล่นให้มันจบก่อน
เออช่างเถอะ
โอ้นี่ไงอันนี้เปลี่ยนฟิวแล้วเปลี่ยนฟิวแล้วได้แล้วว้ายว้าย
เดี๋ยวดี
เฮ้ยหุ่นมาเต็มเลย
รู้ไหมแค่ผีพวกเนี้ยไม่ทำให้หนูกลัวได้ขึ้นกับอีแมปเดินแล้วเจออีดำดำตับเป็ดแม่ง
<laughs>
ถือมีดมาหรอก
มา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 ไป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 แล้วก็ไม่ไหนต่ออ่ะเขาบอกว่าไปหากุญแจ
โห ฟีด
ไปหากุญแจใช่ไหม
ขี้
find the key กุญแจตรงไหนอ่ะ
วิอ่านถูกด้วย
ฮะกุญแจตรงไหนอ่ะพวกเราเดินมั่วๆกันเดี๋ยวก็เจอกุญแจพวกเราเดินทัวร์แจปะ
ขี้
ไหนอะไร วะ
find the key ไหนกุญแจวะ กุญแจอยู่ไหนอ่ะ
เกือบสี่หมื่น
เดี๋ยวเราเราออกได้ยังหรือไม่ได้ อะไรอ่ะอะไรทำอะไรได้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ น้องมาทำอะไรอ่ะ น้องมาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ตอนแรกอย่าอธิบายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าตอนแรกหนูอธิบายว่าหนูว่าเห็นอันนี้เป็นไฟใช่ไหมหนูจะใกล้พี่ก้าว
อ๋อ อ๋อ อ่าแล้วเป็นไง
เอ้ยแล้วปิดไฟอ่ะแล้วหนูก็แบบแล้วอยู่ดีมันก็พุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
<laughs> พวกเราไปกันอะไรวะเอาแล้ว ความความสนของพวกเรานี่มันเป็นทางออกจริงๆนี่หว่า ข้ามีอะไรอ่ะไป
แต่ตอนนี้ไม่ได้เข้ามาด้วยกัน
<laughs> แล้วไปเดินนำเลยนะคือแบบไม่กลัวอะไรเลย
ใครกลัว
อะไร
อีดำปากอีดำปากเป็ดกับอีตาแดงอ่ะ
อะไร จริงเหรอ
ตอนนั้นมันถือมีด
เฮ้ยเห็นไหมน้องปายอย่าหยุดฉันสิ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ไปวิ่ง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 หลังวิ่ง คุณไปทางไหนอ่ะ ติดน้องปายอ่ะน้องปายวิ่ง มันติดน้องปายน้องปายวิ่งมาปิดประตูนะปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดไม่เป็น
กดปิดกดปิด กดปิดเร็ว
ปิด
กดค้างเออปิดประตู มันปิดไม่ได้หรอกไปวิ่งมา ทางตา ปิดปิดนะฉันจะปิดประตูนี้นะ ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว น้องไปวิ่ง วิ่งเอาทางออกแล้ววิ่งแล้วออกไปทางออกแล้ววิ่ง
มันออกได้แล้วเหรอ
น่าจะได้แล้ววิ่งแล้ว ทางไหนอ่ะ ไม่ใช่ทางนี้ทางไหน ฉันไม่อยู่แล้วฉันวิ่งแล้ว ออกเลย เปิดไม่ได้ ติดอยู่ ทำไรอ่ะ ไปไหน น้องปลาผีมันไม่น่าจะขึ้นมาแล้วแหละเชื่อฉันสิ
ถ้ามันเปิด
ก็ก็ลองกรีดสิ ก็ลองกรีดอ่ะก็ต้องทำอะไรอ่ะ ดูไหม ตามไปแต่มันวิ่งออกมาไม่หรอกแต่ว่ามันมันอยู่ตรงนี้เลยแค่นั้น แต่ต้องเป็นฐานน่ะ ฉันยังไม่เห็นตัวผีอะไรตอนนี้มา ทำไมปิดประตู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  จะบอกว่าที่จริงอ่ะเล่นผ่านแล้วทุกคนแต่คือน้องผ่านเว้ยแต่ผมไม่ผ่านเพราะว่าหน้าจอมันมืดก็สำหรับคลิปนี้จบแล้วก็อยากจะบอกว่าแอบเศร้าแต่ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ดูถึงตอนนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้กดไลค์กันด้วยนะจะได้มาเล่นต่อโอเคนะทุกคนบ๊ายบาย